งขึ้นกว่าแต่ก่อนมากค่าน้ำมันไม่ต้องพูดถึง โลกไปไกลมากแล้ว เดี๋ยวนี้ทุกคน ไม่ค่อยจะดูทีวีกันที่ห้องรับแขกรวมกันอีกแล้ว ทุกคนดูผ่านแท็บเล็ต iPad มือถือ ไลฟ์สไตล์ของคนวิถีชีวิตของคนค่าครองชีพทุกอย่าง มุ่งสู่อนาคตไปไกลแล้ว ตราด ถ้าบอกว่าตราดยังคงต้องอยู่กับที่ ตราดยังคงต้องเป็นเหมือนเดิมทั้งที่โลกได้หมุนไปไกลขนาดนี้แล้ว คนที่เสียโอกาสไม่ใช่ใครก็คือชาวตราด ที่นั่งฟังผมยืนฟังผมอยู่ที่นี่และยังมีชาวตราด ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาในอนาคตที่เสียโอกาส วันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์ กากบาท ให้โอกาสตัวเอง กากบาท ด้วยความหวังว่าตราดเป็นได้มากกว่านี้ กาด้วยความหวัง แล้วให้นายกคนใหม่ ที่ชื่อชลธีนุ่มหนูเปลี่ยนความหวังของพวกท่านให้เป็นความจริง กาด้วยความหวังแล้วให้ชลธีนุ่มหนูเปลี่ยนความหวังให้เป็นความจริงและผมเชื่อว่าชลธีนุ่มหนูทำจริงๆทำด้วยใจจริงเพราะเขาทำมาแล้วกับตำแหน่งข้าราชการดีเด่น4 ปี ไม่มีทางออกอื่น ชลธีนุ่มหนูไม่ใช่ทางเลือกของคนตราดแต่ณวันนี้ผมยืนยันว่าชลธีคือทางหลักของชาวตราด ย้ำตรงนี้สั้นๆครับ เสาร์ที่1 กุมภาพันธ์ กากบาทเพื่ออนาคตของชาวตราด บัตรสีชมพู กาส่งชลธีนุ่มหนูเบอร์ 3เป็นนายกอบจ.ขอบพระคุณครับ
เสียงปรบมือให้อาจารย์วิโรจน์1 กุมภากาเบอร์1 กุมภากาเบอร์1 กุมภากาเบอร์ ออกมากาเบอร์3กันให้ถล่มทลายครับพี่น้องกาเบอร์3กันทุกคนกาเบอร์3กันทั้งหมู่บ้านกาเบอร์3กันทั้งตำบลกาเบอร์3กันทั้งอำเภอกาเบอร์3กันทั้งจังหวัดตราดเปลี่ยนตราดเป็นได้มากกว่านี้เลือกชลธีนุ่มหนูตู่ทำได้ พี่น้องครับและคนต่อไป ที่จะมายืนยันความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับพี่น้อง พี่น้องครับตอนนี้คุณพิธากำลังเดินทางมา ในขณะที่คุณพิธากำลังเดินทางมาฟังปราศัยจากผมไปก่อนแล้วกันนะครับ
ฟังเสียงนายกตู่หน่อย
นายกตู่ก็กำลังเดินทางมาครับทุกท่าน ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ รอโอกาสที่จะไปกาครับทุกท่าน4 ปีที่ทุกท่านรอคอยวันนี้
ขณะนี้นะคะกำลังรอคุณพิธาและนายกตู่นะคะทุกคน
มาถึงแล้วครับ 4 ปีที่ทุกท่านรอคอย
รออีกสักครู่
มาแสนเนิ่นนานวันที่1 กุมภาครับวันที่1 กุมภาจะเป็นวันที่ท่านได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านอย่างมีคุณค่า ออกไปกาเบอร์3กันคนละทีท่านจะได้ชนละทีนุ่มหนูมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดคนใหม่ของพวกเราพี่น้องครับกาคนเดิมได้แบบเก่า กาคนเก่าได้แบบเดิมถึงเวลาได้นายกอบจคนใหม่กันเสียทีถึงเวลากาชนละทีนุ่มหนูตู่ทำได้ และพี่น้องครับสส ที่กำลังเดินทางมาตอนนี้มายืนยันกับพวกเราอีกคนครับว่าทำไมจะต้องเข้าไปเลือกผอ.ตู่ชนละทีนุ่มหนูมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดคนใหม่ของพวกเรา นี่คือคนที่เรารอคอยครับพี่น้องสสที่มาจากกรุงเทพตอนนี้มาคอยอยู่ด้านข้างเวทีแล้วครับพี่น้องผอ.ตู่ของเราฉายาว่ามือปราบทุเรียนอ่อนนะครับผอ.ตู่ของเราฉายาว่ามือปราบทุเรียนอ่อนทุกท่านทุกคนรู้จัก นะครับ วันนี้เรามีสสอีกหนึ่งท่านเป็นมือปราบ คอร์รัปชันสสธีรชัยพันธุมาศตอนนี้มายืนคอยอยู่ด้านข้างเวทีกับพวกเราแต่รอเวลาครับพี่น้องรอเวลาครับพี่น้องรอเวลาที่ตราดจะเปลี่ยนพี่น้องครับ25 ปีที่ท่านรอคอย คนที่เหมาะสมอย่างที่ผมบอกเรามีนโยบายมากกว่า40 นโยบาย8 เสาหลักที่จะเข้าไปดูแลบริหารพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนในจังหวัดตราด ไม่ว่าท่านจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามแต่ท่านจะเป็นเกษตรกรท่านจะเป็นประมงท่านจะทำมาค้าขายท่านจะเป็นคนรุ่นเก่าท่านจะเป็นคนรุ่นใหม่ท่านจะเป็นคนไร้สัญชาติท่านจะเป็นคนรักสัตว์พี่น้องครับเรามี40 นโยบาย ที่คิดขึ้นมาจากทีมบริหารอบจ.จังหวัดตราดและผู้นำทางความคิด
แอดนี่แหละค่ะทุกคน
คือผอ.ตู่ชลธีนุ่มหนู
แอดนี่แหละค่ะทุกคนจะไปได้ไหม
จะเข้ามาเพื่อบริหารอบจ.
ต้องพยายามลุ้นให้งานเสร็จก่อน
จังหวัดตราดให้เปลี่ยนแปลง
17 นาฬิกานะคะ
เข้ามาบริหารอบจ.จังหวัดตราด ให้เป็นได้มากกว่านี้ เรามีครบทุกนโยบายเลยครับเรามีครบทุกนโยบายที่จะเข้าไปดูแลพ่อแม่พี่น้องทุกคนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม แต่เราขาดอยู่อย่างเดียวครับพี่น้อง เราขาดเพียงแค่โอกาส เราขาดเพียงแค่โอกาสเข้าไปทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องเข้าไปบริหารอบจ.จังหวัดตราดเพราะฉะนั้นวันนี้ เรามายืนตรงนี้ พร้อมสอบจ พร้อมทีมบริหารพรรคอบจจังหวัดตราดเพื่อขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องขอความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตราดทุกท่านทุกคน เข้าไปกา อบจพรรคประชาชนทั้งนายกอบจ และสอบจ ยกทีมครับพี่น้อง
พี่ทิมมาแล้วค่ะทุกคน
เข้าไปการนายกอบจ และสอบจยกทีม และตอนนี้คนที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วครับปรบมือให้กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
พิธามาแล้วค่ะทุกคนพี่ทิมมาแล้วค่ะ
สวัสดีพี่น้องชาวตราดครับสวัสดีครับพิธามาเยี่ยม
พิธามาเยี่ยมนะคะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตราดนะครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เสียงของพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนครับวันนี้ลงพื้นที่มาหาเสียงให้กับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาหาเสียงให้กับผู้สมัครหมายเลข3นะครับ คุณชลธีนุ่มหนูนะครับอดีตข้าราชการกระทรวงเกษตรนะครับขออนุญาตให้เขามาใช้ความรู้ความสามารถในการเกษตรทำงานกับประธานกรรมาธิการเกษตรสสศักดินัยนุ่มหนูครับพี่น้องครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปแบบ meet and greet นะวันนี้ไม่ได้เน้น เดี๋ยวทักทายเดี๋ยวทักทายเลยครับ ขอบคุณครับสวัสดีทุกท่านนะเดี๋ยวลงไปพบปะกันได้ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมลงไปนะแป๊บเดียวครับแต่ก่อนลงไปขอเวลา3 นาทีแป๊บเดียวครับ สวัสดีครับลูกว่าไงครับ โอ้ครับสวัสดีครับ การบ้านเยอะไหมวันเนี้ย โอเค จะได้มีเวลาเล่นหน่อยนะ โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีชาวตราดทุกคนนะครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ สบายดีกันทุกคนนะ สวัสดีครับฉันคือประชาชน